สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สิบเลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หนึ่งเก้า เก้าสอง หนึ่งหก สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ห้าเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หกหก ในงวดวันที่สองพฤษภาคม เลขชุดสองตัวหกศูนย์เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างศูนย์หก นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค ชนกับชุดสองตัว สี่เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หกหก เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว เก้าสอง เก้าสอง ของเลขประชานิยมเป็นสองเก้า สี่เจ็ด ห้าเก้า เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสองตัว สี่เจ็ด สี่เจ็ด ของเสือตกถังเป็นเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ของเสือตกถังเป็นเจ็ดหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว ห้าเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ